ถือว่าเป็น Alphafly ที่เบาที่สุดในบรรดา สาม รุ่นนะ ลงตัวมากๆเรื่องน้ำหนักนะฮะ ก็สเปคเนี่ยจะ สี่สิบ นะข้างหลังก็เต็มกดเท่ากดที่เขาให้มาละ สี่สิบ ข้างหน้า สามสิบสอง นะ ดอก แปด นะฮะ หน้าผ้าเป็น Atomknit สามจุดศูนย์ นะฮะ ตรงนี้เป็นคำว่า Ekiden ในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะ สวยนะ นะ แล้วก็ข้างหลังก็มี นี่ ข้างหลังก็จะเป็นคำว่า Ekiden นะ สวยงามมากๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นแถบ pull tab สำหรับดึงสวมนะฮะ สวมเป็นสีแดงล้อกับดีไซน์ขอบตรงนี้นะฮะ สวยงามมากๆ สวยจริงๆนะ มันดูญี่ปุ่นมาก มันดูแบบ ดูญี่ปุ่นน่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้พิมพ์คำว่า Alphafly อีกอันหนึ่งนะฮะ จะเป็นอันนี้ ส่วนด้านนี้ก็เป็นคำว่า Zoom X นะครับ หน้าผ้าค่อนข้างบางมากๆ โปร่งมากๆ ไม่ได้ว่าบาง เป็นนิตที่โปร่งนะฮะ ระบายอากาศขั้นสุดยอด แล้วก็ทรงของทรงของหน้าผ้าแบบเรียวรับกับหน้าเท้าแบบว่าให้ให้ตัวเฉพาะตรงนิดแค่ตรงนี้ นอกนั้นเหมือนล็อกข้อเท้ามาอย่างดีละนะเป็นหน้าผ้าที่ผมชอบที่สุดในบรรดาสามรุ่นนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องล็อกข้อเท้า ล็อกข้อเท้าก็ทำมาได้ เนี่ย ตรงนี้มันดีไซน์มันแบบหุบเข้าไปเลย ล็อกข้อเท้าจะหลวมจะจะข้อเท้าเล็กข้อเท้าใหญ่ผมว่าตรงนี้ได้นะ มันมีความล็อกแน่นพอสมควรนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแพดที่ให้มานะแพดที่ให้มา ก็เรียบง่ายแต่ว่าดุดันนะ ก็คือดีไซน์นี่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีควบคุมโทนอะสีสีแดงกับส้ม แล้วก็เปลวไฟ เปลวไฟก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้ ลามมาจากข้างหน้านะ เหมือนวิ่งวิ่งซิ่งอะวิ่งซิ่ง เห็นไหมสวยโอ้โหโอ้โหพอมาวางคู่อย่างนี้โอ้โหโคตรสวยอะจากเลยอะดูดิ ส่วน feeling ของการวิ่งผมว่าเรารู้แล้วเคยไปรีวิวแล้วล่ะ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นสี โอ จี นะ สี โอ จี จะมีตัวเลขตรงนี้ น่าจะเป็นแบบ number ทำไมผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเบากว่าวะ นี่รู้สึกมันหนักกว่านะ อันนี้เท่าไหร่นะ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าสี่ อันนี้ หนึ่งเก้าสี่ โอเค ก็จริงๆไม่มีนัยยะสำคัญอะไร นะฮะ อ่ะดู ดูอีกครั้งหนึ่ง ฮึบ อันนี้เป็นเรียบๆนะ ไม่มีสีใดๆเลย นะฮะ ไม่มีสีใดๆเลย ยกเว้นสีพอต แต่ตัวนี้ นี่ สีพอตที่อันนี้ส้มนะ อันนี้แดงนะฮะ แล้วก็พอตสีต่างกันนะ พอตส้มกับพอตแดงนะฮะ อ่า upper ผมว่า upper เดียวกันนั่นแหละนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ เอ เอฟ ใช่ไหม เอ เอฟ บุนวมมาเหมือนกัน ข้างหลัง เนี่ย ข้างหลังเป็นอย่างนี้ เหมือนกัน เปลี่ยนแค่สีกับเนี่ย นอกนั้นเหมือนกันหมดทุกอย่าง เอาโซ เอ รู้สึกยาง อ๋อ อันนี้ยางนี่สึกแล้วเนี่ย ผมว่าค่อนข้างทนนะ ไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ย อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ด้านขวาเป็น โอ จี นะ อันนี้เป็น เอ๊ะ มีคำว่า Air Zoom ไหมอ่ะ อันนี้ไม่มีคำว่า Air Zoom ว่ะ ไม่มี ไม่มี Zoom X ว่ะ ไม่มี Zoom X อืม อันนี้มีคำว่าอะไร อันนี้ Clean ใช่ อันนี้ได้เป็นสีโปรโตไทป์ป่ะ ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เรามาดู insole ข้างในเดือนนี่ ไม่รู้มันแกะได้ไหม insole ข้างใน โอ้แกะไม่ได้ว่ะ แกะไม่ได้ครับ แต่ว่าข้างในเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ ข้างในเป็นอย่างนี้นะ แกะไม่ได้นะ อ๋อ ตรงเอ่อลิ้น ลิ้นนี่มีคำว่า อ่า Ekiden ด้วยนะ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะมีพิมพ์คำว่า Nike แล้วก็มีเปลวไฟ โอ้โห สวยงามอ่ะ ออกแบบมาแบบ ยอมจริงสีนี้ มันสี มันให้ค่าสีแดงมาแบบกำลังพอดีนะ คือแบบแดงสว่างเป็นเปลวไฟเนาะ ค่าสีมันนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไฟลามพุ่ง ไปตามความเร็วของเท้า โอ้ เห็นแล้วแม่งแบบว่า อยากวิ่งอ่ะ เห็นแล้วอยากวิ่งที่บ่าย สวยงามนะ เก้าพันสี่ เก้าพันสี่ ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง สวยมากๆ เป็นรองเท้าที่ ดีไซน์สวย สวยงาม performance ดีจัด แล้วก็ ช่วงแรกๆเหมือนคนจะไม่ คนจะเฉยๆอ่ะ แต่ว่าณถึงเวลาเนี้ย ก็ถือว่าคนใช้กันในสนามแข่งกันเยอะเหมือนแบบว่า ยัง เหมือนจะเกือบจะหลับแต่กลับมาได้อะ เออ ก็ยังเป็นรองเท้ายอดนิยมในสนามแข่ง ตลอดนะ นะสำหรับ Alphafly สาม นะ รวมถึงการมีสีนี้ด้วยนี่มัน สีนี้แบบพิเศษตรงลายกราฟิกนั่นแหละ โดนจริงๆ อ่ะ ก็รีวิวประมาณนี้ นะฮะ ด้านซ้ายนี่เป็น คำว่า เอ เอฟ เนาะ อันนี้ก็เป็น Ekiden เนาะ ก็อันนี้ไม่ได้รีวิวอะไรอะมาให้ดูเฉยๆนะ ขอบคุณทาง ไอ แอม สองสี่เจ็ด ที่ นะ ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้นะฮะ ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมก็จะไปใช้ในมาราธอน จริงๆผมเคยใช้ใน ฮาร์ฟไปแล้วล่ะ คู่นี้ เนี่ย คู่นี้ใช้ฮาร์ฟในต้นปี ไปแล้วนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ทำ sub สองในงาน Pocari Sweat นะ หรือว่าจะเราจะเอาตัวนี้ไปในงาน เนี่ย เอาตัวนี้ไปในงาน Pocari Sweat ก็ดีนะ เออ สวยงามมากๆ ผมว่าก็ยังเป็นรองเท้าที่ สามารถพูดได้เต็มปากว่านี่คือสุดของ performance รองเท้า Super Shoe คู่หนึ่ง ที่ ในสมรภูมิที่ดุเดือดนะ ในสมรภูมิของรองเท้าที่ดุเดือด Alphafly ก็ยัง ยืนอยู่แถวหน้าได้นะ แต่ว่าสีนี้ต้องยอมจริง สีนี้ต้องยอมจริงว่า ยืนหนึ่งจริงๆสีนี้ โอ้โหแบบสวยจริงๆ สวยงามมหัศจรรย์ ดีไซน์เขาแบบ Ekiden นะ ยอม ยอม เห็นแล้วแบบ กูต้องใส่ กูต้องใส่ในในในงานอะ สวยงามครับ เนี่ยนะฮะ ก็เอามาให้ดูกัน หวังว่า ใครสนใจก็ไปได้ที่ Nike Shop ทุกสาขาเลยนะฮะ แพ็คนี้มาละนะครับ นี่คือ Alphafly Ekiden ปี สองพันยี่สิบห้า ราคา เก้าพันสี่ร้อย นะครับ สีสัน ดุดันสวยงาม แล้วก็ rare item มาก ๆ นะฮะ เอาละ สุดยอด